สวัสดีค่ะพบกับแทน React
ทิปค่ะ
แทนค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนก็จะมา Reaction Official Pilot Restart Series ค่ะ ได้ไหมเออ
ไปเด้อ เราเพิ่มเสียงยัง
เพิ่มแล้วเพิ่มแล้วจะหมดละ
เออไปเด้อ
อืม
คุณเคยยอมตายในเกมเพื่อกลับไปเริ่มต้นใหม่ไหม
ผ่านมาทางนี้เลยดี
ถ้าไม่เคย
พอยัง
เออ
ผมอยากให้ลองดู
เรื่องนี้จะเป็นแนวไหนวะ
บางที การยอมแพ้แค่ครั้งเดียว ก็อาจทำให้เราชนะขาดเลยก็ได้
ฉันจำชื่อเขาไม่ได้ละ
ฉันก็เหมือนกัน
เพียงแต่ไม่ใช่รอบนี้
เฮ้ย
เฮ้ยตกมาได้ไงอ่ะ
สูงขนาดนี้ไม่น่ารอดไปได้
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ะ
แบบนี้มีของดีแน่
แต่มีคนบอกว่านางจำเราไม่ได้นะ
มันไม่เป็นอะไรเลยเหรอวะ
ยังมีหน้ามามองหน้าพวกเรา
เฮ้ย เฮ้ย พี่เห็นกูว่าปะ
แหล่งรวมคนหล่อเธอ
มึงเอาของกูไปซ่อนที่ไหน
เรารู้จักมันด้วยเหรอ
มึงกวนตีนเหรอ
เฮ้ย
วันไหนกูได้เป็นผัวพี่สาวมึงนะเว้ย วันนั้นมึงอย่ามาเฮ้ยใส่กูนะ ไปเว้ย
นิสัยไม่ดีอ่ะ
จริงกูเจอกูจะ อย่างนี้เลยมาพูดกับกูได้ไงวะ
ที่นี่ไม่ใช่ที่ของคนอย่างมึง มึงลองมองที่อกกูกับมึง ว่ามันต่างกันยังไง
น่าจะเป็นตราอะไรสักอย่างเนาะ
มันคือที่ของพวกอีลิท พวกลูกทหาร พวกลูกหลานนักการเมืองใหญ่ พวกผู้ดีเก่าที่ชอบทำตัวเป็นเจ้า
อุ้ยยิ้มเหรอ
ใช่ไหมเนาะแต่ฉันว่ามีความคล้ายๆ F4 อยู่นะ
ทายาทธุรกิจหมื่นล้าน
เธอว่าไหม
ขอโทษค่ะ
อืม
พวกมึงเป็นเหา ส่วนพวกมันเป็นหัว หน้าที่ของเหาคือทำทุกอย่างที่มันสั่ง เป็นทุกอย่างที่มันให้เป็น และเกาะพวกมันไปจนกว่าจะเรียนจบ
อะไร
บันทึกเกี่ยวกับทุกอย่างในวิทยาลัยนี้ มึงต้องรีบจำทุกอย่างให้ได้เร็วที่สุด ไม่งั้น รอบนี้มึงอาจจะตายจริงๆ
ว่าคนนี้เป็นใครอ่ะ
ฉันไม่ค่อยรู้อะไรมา
นั่นดิ แต่ฉันอยากรู้ตาสัญลักษณ์ที่อยู่บนปกเสื้อมันคือยังไง
หรือวิทยาลัยผู้นำชั้นสูงแห่งราชอาณาจักร ชื่อก็บอกอยู่ว่านี่คือที่ของใคร แค่โลโก้บนเสื้อก็แยกกันชัดๆแล้ว ในบรรดาผู้ elite ทั้งหมดมีพวกเราแทรกอยู่แค่ 15% เราคือคนธรรมดา ที่เสนอตัวมาเป็นมือเป็นเท้าให้พวกมันเพื่อแลกกับอนาคตที่มั่นคงหลังเรียนจบ
หมายถึงตาที่น่าจะแบ่งชนชั้นมากกว่าไหม
อืม ลูกเกด
แล้วได้ตัวแม่มาด้วย
อืม แต่ตัวแม่จริงนะเธอ ชุดคุมโทนมาก
You out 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 out.
ทำไมอ่ะ
You're still alive. Try not to die again. Open your books to page 409.
ชื่อเรียกแบบเป็นทางการของเราคือ พวกคอมมอนหมายถึงคนธรรมดาสามัญที่เชื่อมันพิเศษ การมีคนธรรมดาอย่างพวกเราอยู่ใกล้ๆทำให้พวกมันรู้สึกสูงส่งเหมือนเทวดา และนั่น คือหน้าที่หลักของเรา ที่นี่ไม่เคยมีระบบอาวุโส ไม่มีคำว่ารุ่นพี่รุ่นน้อง ระบบอำนาจของวิทยาลัยนี้เรียบง่ายมาก คือบ้านของคุณใหญ่โตแค่ไหนโลกข้างนอก ในนี้คุณก็ใหญ่โตแค่นั้น
ฮะรัฐมนตรีคมเดชโดนจับแล้วเหรอ
แต่ถ้าบังเอิญเกิดอะไรขึ้นกับบ้านคุณ
ไม่จริงนะพวกเธอ
คุณก็เป็นหัวที่หมดประโยชน์กับพวกเขาทันที
อย่ามาตอแหลกูเพิ่งเห็นโทรศัพท์ของมึงเมื่อกี้
เป็นโลกที่ดูโหดร้ายมากเลยเนาะถูกไหม
อืม
คนอย่างพวกมึงอะเป็นได้แค่เขาเท่านั้นแหละ มาอยู่กับฉันไหม เจ้าเหา กูไม่เป็นที่ข้ามึงหรอกอีดอก
คนนี้เขาเป็นดาราช่องอะไรไหม
เขาแสดงดีนะแต่ฉันก็จำชื่อเขาไม่ได้
เขาเป็นดารา กูจำชื่อเขาไม่ได้แต่กูเคยดูที่เขาแสดง
ฉันเคยดู TikTok เขา
อืม
4 ปีนี้ ถ้าเหาอย่างพวกเรารอดออกไปได้ ชีวิตของเรากับคนที่บ้านจะบายพาไปอยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารเลย เป้าหมายของเรา
มีเรื่องราวอะไรเนี่ย
คือกระดาษแผ่นเดียว เราต้องทำให้ตัวเองเป็นเหาตัวโปรดของใครสักคน จะด้วยวิธีไหนก็ได้ พวกมันจะเซ็นรับรองให้เราเข้าทำงานกันที่บ้านพวกมัน
อ๋อ
ซึ่งเป็นองค์กรใหญ่ ที่คุมห่วงโซ่อาหารของประเทศนี้ กระดาษแผ่นนั่นแหละ คือเส้นชัยของเกมนี้
ดูล้ำค่ามากเลยเนาะ
ใช่
Welcome back.
มีอะไรบ้างครับ
มี แล้วมึงอะ มีอะไรวะ
มึงเอาของกูไปซ่อนที่ไหน
ถ้าคุณจะหมายถึงไงอะไรนะ ผมไม่รู้เรื่อง
ไม่เป็นไร รอบนี้กูขอแค่นี้พอ Easy ใจเย็นเลย แรงเยอะขึ้นนะเรา มึงกลับไปบอกนายของมึงเลยนะ ว่ากูจะซื้อมึงกลับมาอยู่กับกู
พูดเหี้ย
นี่มึงยังจำนายของมึงไม่ได้เหรอวะ อย่างนี้ก็เสร็จโจรดิวะ10 ล้าน มึงกลับมาอยู่กับกู เดี๋ยวรอบนี้กูจะดูแลมึงให้ดี
เฮ้ย เพื่อเป็นการต้อนรับเปิดเทอมใหม่ พวกมึงตรงนี้เลยได้รับเกียรติจากพวกกู โดยเฉพาะมึง ให้มาอาบน้ำพร้อมกับพวกกู
อะไรกันเนี่ย
ดีใจครับ ดีใจครับ กูถามว่าดีใจเปล่า ดีใจครับ แล้วรอเหี้ยอะไรอะครับ เฮ้ยไอ้คุณน้อยมาพี่
ส่วนใหญ่จะมีแต่เจนหนึ่งใช่ไหม
อืม
อะไรเขาไม่ขายเห็นหรอก
อ้าวก็กูเขินอ่ะ
ถ่ายพวกกูให้เราหลงเว้ย เอาให้นายประทับใจ
ดูดิมึงดูดิเขามีแผนช่วยอีกแล้วอ่ะ อ้าว มึงเรื่องนี้มันน้องแต่คนหล่อๆอ่ะ
มาดูพี่เนทที่
พาหมดเลยบางคนหล่อเนี่ย
ชอบสีผิวอ่ะ
มึงดูดิ แล้วใครคู่ใครอ่ะ หรือว่ามันเป็นเรื่องแบบ เฉยๆหรอ
ฉันคิดว่าอย่างนั้นมากกว่า
เฮ้ย มึงชอบมองหุ่นชาวบ้านเขาเหรอวะ
โอ้
ที่นี่ ใครๆก็มีความลับ
กูว่าแล้วทำไมสองคนนี้มันถึงมองกัน แต่ว่าเธอก็แอบแซบกันเองนะ
แล้วเปิดเสียงดังไปไหมวะ
มึงทำไมกูอะ
มึงก็ชอบไม่ใช่เหรอ
มึงอย่าเข้ามา คนที่มึงเอาอยู่ในฝันนะ ใช่กูปะ กูเช็คให้
ในเมื่อทุกคนมีความลับที่อยากปิดไว้ การได้รู้ความลับของคนอื่นก็คืออำนาจ
เก่งมากน้องชายพี่
ทำไมเขาเป็นคนเงียบอ่ะ
นั่นดิ แต่เรื่องนี้กูว่าต้องแบบ
แบบมึงอะ
เพราะว่ามันดูหลากหลายปม
คนเคี้ยไม่รู้จักโต เสียเปล่าแค่คนเดียวซูมเป็นหมาเลยเหรอวะ ยกตำแหน่งประธานให้กู มึงก็ไปขี่ช้างให้เขาไป
เขาแย่งบริษัทกันเหรอ
ก๊กเราอยู่ได้ทุกคาบวะ ถ้ามึงทำตัวเด็กแบบนี้อยู่อะ ก๊กเราไม่มีอำนาจต่อรองอะไร รู้ใช่ไหม ถ้ากูอยากยึดอำนาจมึงอะ มันง่ายเอง มึงไม่กล้าหรอก ไม่ใช่ว่าไม่กล้า ถ้ากูอยากทำจริง
จะมีผู้เข้ามาด้วยไหม
ใจของมึงอะ ดมกูทำไม มึงไปหาหมอไง กลางตายได้
เธอไม่ใช่คนที่เขาสนใจหรือเปล่าเขาก็เลยแต่ได้กับเธออะ
ว่า มีบ่าวมาขอสมัครเป็นข่าวเพิ่มครับ เผื่อคุณชายจะสนใจ
กระผมสอบเข้าวิทยาลัยนี้เพราะอยากรับใช้คุณชายครับ
ทำอะไรได้บ้าง
นั่นไงฉันมาแล้วคู่กันทำไม
ทุกอย่างเลย
ฉันยังไม่เข้าใจเลยอะว่าใครคู่ใครยังไงเนี่ยมันดูแบบโอ้ยโอลหม่านมาก
ไหนลองเป็นช้างได้ไหม
ช้างเหรอขอรับ
ใช่ ให้เราขี่
ด้วยความยินดียิ่งขอรับ
แต่ว่าคุณชาย ไปขี่กัน คุณชาย เรายังไม่ได้ตรวจประวัติของมันเลยนะคุณชาย
หลายรอบแล้วนะ เมื่อไหร่มึงจะยอมกูสักทีอะ
เฮ้ย มึงยุ่งอะไรกับคนของกู กูไม่ใช่ของใครทั้งนั้นนะ
แวนที่จริงใจ
มึงเป็นใครกันแน่วะ แล้วทำไมกูต้องฝากสมุดเล่มนี้ไว้มึง ในเมื่อมันจำนายเก่าของมันไม่ได้ มันก็ต้องเลือกใหม่
กูไม่เชื่อว่ามันจำไม่ได้
มันกำลังเล่นเกมกับพวกเราอยู่
งั้นเราก็ เล่นตามเกมมันไป
มาดูกันว่ามันจะเลือกใคร
เขาชื่อพิมพ์หรือเปล่า
ถ้ามันจำอะไรไม่ได้ ก็แปลว่ามันหมดประโยชน์
กูก็ได้แล้วนะ ทำตามแผนเดิมได้เลย
เฮ้ยน้องเฮ้ย เฮ้ย
มึงคิดได้ยัง ว่าจะอยู่กับใคร
ติ๊ก ทัก ติ๊ก ทัก เลือกได้หรือยังนะ
หมดเวลา
หมุนเลือก คุณเคยยอมตายในเกม เพื่อกลับไปเริ่มต้นใหม่ไหม ถ้าไม่เคย ผมอยากให้ลองดู บางที การยอมแพ้แค่ครั้งเดียว ก็อาจทำให้เราชนะขาดเลยก็ได้ รอบนี้ ผมขอไม่เลือก
เขาจัด position ได้ดีว่ะ
อืม
และเกมรอบเนี้ย ผมจะพังแม่งให้หมดเลย
เอา น่าสนุกนะเรื่องเนี้ย
มันต้องดูซ้ำอีก2-3 ครั้งอ่ะมันถึงจะเข้าใจ
อืม
เพราะเราไม่ได้ฟังแบบเต็มๆไง
จบแล้วเธอ
ก็จบไปนะคะกับการ Reaction Official Pilot Restart Series ค่ะ ตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมตัว Pilot อะมันยาวตั้งเท่าไหร่นะ
16 นาที
16 นาที แต่พอเรามาดูเรารู้สึกว่า เรื่องราวหรือว่าปมต่างๆมันดูเยอะไปหมดเนาะ
ใช่
คือเล่าแค่โครงเรื่องอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า เรายังไม่ค่อยเข้าใจเดี๋ยว
อืมมันดูซับซ้อนเป็นชั้น
ใช่แล้วเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าเราพูดไปเนี่ยมันจะเป็นการตีความผิดหรือเปล่า
ๆใช่
แต่ว่าเราชอบนะมันดูเหมือนเราไม่เข้าใจ ว่า ไม่สิเราไม่แน่ใจว่ามันเป็น เหมือนกับว่าเราทะลุเข้าไปในเกมหรือว่า ชีวิตจริงมันเป็นอย่างนั้นกันแน่
ฉันว่าเป็นชีวิตจริงมากกว่าวะความรู้สึก
แต่ว่า ทำไมมันถึงแบบ restart ได้อะ
เออนั่นดิ เขาอาจจะย้อนเวลาก็ได้
ไม่หรือว่า มันเป็นแบบชีวิตจริงอะไรแต่ว่าเหมือนกับว่ามัน เข้าไปในเกมแล้วว่ามันก็ในเกมมันก็เซตแบบชีวิตจริงอยู่แล้ววะ
ไม่รู้อะ
อันเนี้ยคือเราก็งงเหมือนกัน
รอดูแต่ชอบเรื่องนี้อะคือดูแบบชิงไหวชิงพริบกันดี <laughs> แต่ละคนก็ เออมีความลับมีนู่นมีนี่ที่พยายามปกปิดกันอะ
ใช่
เออ
คือมันเหมือนแบบ การเอาตัวรอดในเกมอะเนาะ
ใช่
ถ้าเรามองในมุมเกมนะเพราะว่ามันก็จะมี เหมือนแบบลำดับชั้นอะเนาะชั้นบนเนี้ยเขาก็
อืม
จะมองชั้นล่างๆแบบเป็นคนใช้ไปเลยไง
ใช่
ส่วน แบบคนล่างๆเงี้ยก็จะมองอะไรแบบ feel แบบพระเจ้าคือถ้าเราไปอยู่เขาอะเราก็จะได้ connection ดีๆอะ
ความจริงมันก็เหมือนความจริงบนโลกใบนี้แหละ
เออใช
ถูกไหม ที่มันก็เป็นจริง
่ อืม แต่ว่า เราอยากรู้ว่าความลับที่ตัวของพระเอกเขาเก็บไว้อะมันคืออะไร
ๆฉันก็อยากรู้มันดูเป็นความลับที่แบบมันสำคัญมากเพราะทุกคนต่างก็ต้องการ
อืม
ประมาณนั้นเลย
เราก็อยากรู้ว่าคนที่เหมือนเก็บสมุดให้เขาอะเป็นใคร ทำไมต้องเก็บสมุดให้
เรื่องนี้มันดูไม่มีมิตรแท้อะ <laughs> มันดูผิดเทียมหมดเลยอะ
อืม
<laughs> มันดูแบบไม่ว่าใครก็ไว้ใจไม่ได้อะเข้าใจปะ
ใช่แต่ฉันว่าผู้หญิงอะดูร้ายมากเลยนะ
เออ ใช่
มันต้องการที่จะเก็บข้อมูลเก็บความลับเพื่อที่จะเอาไปต่อรองหรือว่าเอาไปใช้ เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองอะ
อืม
แล้วในเรื่องอะก็แบบ มีแต่นักแสดงที่แสดงเก่งๆเท่านั้นเลย
ใช่ดูเรื่องนี้ก็คือคุ้มเพราะว่าเขา
อย่างผู้หญิงอะเลยเห็นหลายเรื่องเลยเนาะ
อืม
แต่ว่าเราชอบบทที่เขาเล่นแบบจิตๆอะเรารู้สึกว่า มันเข้าถึงอารมณ์ได้ดีมาก
จริง
แล้วก็เรื่องนี้ก็คือพี่ทอมมี่เนาะเขาได้เป็นตัวหลักแล้ว อืม แล้วก็มีส่วนใหญ่จะเห็นแบบเจนหนึ่งเนาะ
ใช่
เจนหนึ่งเจนสองเนี้ย ที่เขาเล่น แล้วก็มีนักแสดงคนอื่นที่เราก็ไม่รู้จักด้วย
อืม
อืม ก็คือเราชอบซาวอ่ะมันทำให้เรารู้สึก ตื่นเต้นสนุกแล้วก็มีอารมณ์ร่วมไปด้วยกับการเกรดสีอ่ะเราว่าเขาเกรดสีดีเหมือนกัน
อืม พวกฉากเฉือก็สวย
อืม แล้วมันเหมือน ตัวซีรีส์ที่รวมผู้ชายหล่อๆไว้เยอะ แต่ว่าเหมือนไม่ค่อย fix คู่เท่าไหร่เนาะส่วนใหญ่จะเน้นมิตรภาพแบบชิงไหวชิงพริบเนี้ยอาจจะใส่ความเป็นคู่ลงมา
ใช่ อืม ใช่
แบบเล็กๆน้อยๆแล้วที่เราชอบคือตอนที่พี่เน็ตอยู่กับมูยิมอะเนาะ มันจะมีความรู้สึกเฮ้ยตอนนั้นเราแบบหรือว่ามันจะเปลี่ยนคู่เรื่องเนี้ยคือ ตัวนักแสดงได้แบบ challenge ในบทบาทอะ
ฉันว่าเรื่องเนี้ยไม่มีคู่ที่แน่นอนว่ะ
ไม่แน่หรอกอ่ะ ใครนะที่เป็นคู่เขาอะ
ใครล่ะ อ๋อ เธอหมายถึงคนนั้นที่เธอพูดคนผมขาวใช่ไหม
สีผมสีเทาๆเขาชื่ออะไร
นั่นแหละเขาก็ขาวๆเทาๆติวเตอร์ยิม
ติวเตอร์ยิมใช่แล้วเออใช่เพราะเราเห็นติวเตอร์อ่ะคู่แบบติวเตอร์ยิมก็คือยังอยู่อ่ะ
อืม ดีค่ะจะได้คู่กันจริงๆก็ได้ใครจะไปรู้
แต่พี่เนทเขาแพรวๆมากเลยนะในเรื่อง
ใช่ไหมมันก็ต้องเขาก็ต้องจับคู่ให้เราแบบฟินจริงหมดแล้วแหละ
นี่แล้วก็ยังมี love scene ด้วย
อืม
ที่เราเห็นแล้วเราก็ มันก็ แรงเหมือนกันนะอะไรเงี้ย
ใช่ แรงเหมือนกันนะ
แต่ว่าเราก็อยากดู เราพร้อมที่จะ รับการเสิร์ฟ
เขาเรียกว่าเราเขาจะ support ทุกคน
ใช่ แต่เราก็มองว่า เขาก็คงไม่ให้มัน เกินเลยหรืออะไรขนาดนั้นหรอกเนาะ
อืม
เขาก็ save
นักแสดง
นักแสดงอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนขอจบการ react เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ